กะสวัสดีพี่น้อง นะครับ ชาวไร่ชาวนา นะครับมื้อนี้กะตอนค่ำๆกะพบพ้อกับ ช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่าเนาะ หลังจากที่ลุงทองกู้มันสำปะหลังเสร็จแล้ว ลุงทองกะลงมานาตอนค่ำๆครับผมตอนนี้กะเวลา 5 โมงกว่าแล้วเนาะพี่น้องนี่ลุงทองมา ถ่ายปลาเขาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับอัปเดตปลาเขาเนาะครับผมนี่ นะครับผม น้ำกับบกแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำบกแล้วครับนี่ เหลือพ่อซุ่มๆเนาะครับผมนี่ เขาก็แตกก้อใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งเพิ่นได้น้ำเพิ่นก็แตกก้อออกคักเลย นะครับ แตกก้อบักใหญ่เลยเนาะพี่น้องซูมก็มาใกล้ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ครับนะเบิ่งเพิ่นแตกก้อพี่น้องเขา <laughs> เอ้ยเป็น10 กว่าต้นเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ นะครับ นี่เบิ่ง สวยงามครับผมพี่น้อง นะครับ ก็ พอได้อยู่พี่น้องพอได้กินอยู่นะครับผมนี่ข้าวงาม นะครับลุงทองหมักแบบนี้นะครับผม ใบต่างๆสีๆแบบนี้ลุงทองหมักแห้ง <laughs> นะครับผมนี่ ถึงว่าสี บ่มีฝนตกใจกะ ซุ่มซ้ำนี่ลุงทองก็คิดว่าน่าจะได้กินเนาะครับผมน่าจะได้เกี่ยว นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้แหละครับผมนี่ลุงทอง ถ่ายทำตอน5 โมงปูน ดวงอาทิตย์เพิ่นยังแจ้งจางปางอยู่เนาะครับผม นะ เนี่ยฟังนั้น เพียงข้อแล้วครับผมนั่นฟังนั้นเพียงข้อแล้วเขาเนาะ ลุงทองก็สิพายางจักหน่อยเนาะครับผม พายางจักหน่อยหลังจากที่ได้น้ำเพื่อน ไหลเพิ่นซึมลงมาให้จากหน้า พี่น้องอยู่ข้างบนบนพุ่นเนาะครับผม เพิ่นก็ผลพลอยได้เนาะครับผม ความงามของเพิ่นก็เลยมีเนาะครับผมเพิ่นได้รับความชื้นพี่น้อง นะครับ น้ำเพิ่นก็พ่อมีเมียนี่แหละพี่น้องนี่ <laughs> พอเหนียวเหนียว <laughs> นะครับเริ่มบกแล้วพี่น้องเริ่มบกแล้วนะครับผม นี่หญ้าข้าวนกพี่น้องพูนเป็นพวงอยู่พุ่นพี่น้อง ลุงทองยังไม่ทันได้ไปเอาออกเลยเนาะครับผม นะครับ ลุงทองยังไม่ทันได้ เอาปุ๋ยมาบานดอกนี่พี่น้องเขายังงามอยู่เนาะครับเขาได้รับน้ำเขาระดับไอ้ได้รับน้ำโอ้ยเบายากเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เขียวขึ้นเนาะครับผมเบิ่ง เขียวงามแห้งพี่น้อง เนาะครับผมนี่ น้ำทางนี้ยังมีอยู่พี่น้องยังอยู่น้อยๆน้ำ ข้างๆกระแท่เนาะครับผม ข้างๆ ก็แท่นาเฮา ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับผมนี่ พอได้เก็บได้เกี่ยวอยู่ครับผม ข้าวสวยงามครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ก็ขอกดติดตามให้กับลุงทองนี่เด้อครับเด้อ เกษตรอินทรีย์ช่องน้อยๆ เนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้เฒ่า สวัสดีครับ